อืมป้าจ๋า เก็บตังค์เลยป้าอร่อยเหมือนเดิมใช้ได้
อ่ะ จ้าสแกนจ่ายเลยค่ะคุณตั๊ก
ครับ บ้าไม่ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวนี้สแกนจ่ายเงินกันด้วยไม่ธรรมดาโอ้ส้มตำเอกไพลินเจ๋งจริงๆครับ
พอพอพอต้องพูดมากสแกนจ่ายป้าก่อนมาเดี๋ยวก็พาเมียมาทะเลาะไม่ได้จ่ายสักทีเงินเนี่ย
โอ้
จ่าย สแกนเลย
ไม่ต้องกลัวป้า ร้อยยี่สิบบาทเองเงินแค่นี้โถตั๊ก บริบูรณ์ เย้เรียบร้อยไว้เจอกันนะป้านะอร่อย
อ้าวเดี๋ยวจะรีบไปไหนเนี่ยตังค์ยังไม่จ่ายป้าเลย
จ่ายแล้วป้าจ๋า
ตอนไหน
เมื่อกี้นี้นี่ไงป้าจ่ายไปแล้ว
ยังไม่จ่าย
สแกนจ่ายไปแล้วป้าร้อยยี่สิบบาท
ยังไม่จ่ายโกงป้าแน่เลยเนี่ย
อุ้ยคุณป้าตายแล้วอุ้ยใส่ร้ายลูกค้าปะเนี่ยป้า
ตายใครตายโกงป้าเนี่ย
โอ้โหป้าแล้วเป็นข่าวดังเลยเนี่ยส้มตำเอกไพลินแบบเนี้ยมากล่าวหาลูกค้าแบบเนี้ยป้า
ยังยังยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ป้าเสีย มือถือของป้าเนี่ยไปเช็คดูกันก่อนสิ
เข้าที่ไหนเนี่ยมานี่เลย เนี่ยร้อยยี่สิบบาทเนี่ยมีที่ไหนเนี่ยยังไม่เข้า โอนใหม่เลยจ่ายใหม่ ตอนนี้ป้าต้องเอาทีวีนี้มาใช้เพราะเจอคนอย่างนี้แหละ เออ รีบจ่าย
ได้ฮะ
เออ
ร้ายกาจจริงๆ
ตลอด
ได้ครับป้าโอเคครับโอนให้แล้วนะป้าร้อยยี่สิบบาท
อ่ะโอเคร้อยยี่สิบบาทเข้าแล้วไปกลับบ้านได้
ครับ ป้า สวัสดีครับ